โอเคทุกคนก็กลับมาต่อกันที่ part สองนะครับผมเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับเรียนโคตรเยอะนะครับโอเคทุกคนไปดีกว่าผมจะไม่พูดมากละผมรู้ว่าทุกคนนะคงดูคลิปผมไม่จบหรอกนะครับก็รีบๆไปเลยแล้วกัน นี่ทุกคนผมถึง chapter สองใช่ปะ Nightmare นะครับมาเริ่มเลย โอเค loading นะครับ รถโคตรดัง ผมบอกเสียงเกมมาทุกคนผมก็จะพูดดังๆนะครับทุกคนจะได้ได้ยินผมอย่างชัดเจนเนาะ โอเคนี่ผมจบไปที่ part นี้ใช่ปะ part one นะครับ ก็คือเรากดตรงนี้ใช่ปะเราก็จะตกแปลงร่างนะครับผมขอเดินดูก่อน มันคงไม่มีอะไรใช่ปะ กดเลยนะฮะ โอเคแล้วทีนี้ถ้าว่าเราไปทำการเก็บหัวกะโหลกเนี่ยมันก็จะไล่ตามเลยนะ แต่ตอนนี้คือเรายังเปิดประตูเลยไม่ได้นะครับประตูมันล็อกหมดเนาะ ก็เท่ากับว่าเราต้องเราต้องดูอันนี้ก่อนนะครับถ้าเราไม่ดูมันก็เปิดไม่ได้นะครับ ไปเป็นทุกคนแบบโคตรมืดเลยนะ ผมหาที่นั่งที่กัน โอเคนะครับอันนี้ก็มันก็จะพูดกันแล้วนะ อันนี้มันโดน one shot เดียวตายนะครับเราก็ต้องรีบไปนะครับ โอเคทุกคนผมจะเริ่มตามหานะครับ ปิดประตูก็ปิดไม่ได้หรอวะ โอเคทุกคนเจอหนึ่งอันแล้วนะจะหายครบนะครับ โอเคทุกคนมา เมื่อกี้ดูโฆษณาผมตายนะมันเลยแบบว่า ของที่เก็บมามันเลยอยู่ที่เดิมนะไม่หาย เกือบโดนไอ้ตัวนี้มันมันนั่นนะทุกคน มันดักหน้าเราได้นะฮะเราต้องระวังนะ คือตัวนั้นในเกมที่ผมเห็นคือมืดมากเลยนะแต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นชัดนะเพราะว่าผมปรับแสงให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้ต้องหากุญแจมาใส่นะครับมัน part ที่แล้ว อุ้ยเชี่ยเกือบโดนนิดเดียวเชี่ยว เกือบโดนเลยทุกคน มองไม่ค่อยเห็นแล้วมืดมากนะ ถ้าผมเล่นเออเออก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ทุกคนมาตามตัวมาเลย แล้วก็ตรงนี้มันจะมีกล้องอันนะครับเปิดได้โอเค ห้าห้านะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับก็แค่แบบเล่นๆครับ โอ้ยเกือบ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  เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน มึงจะตามกูไม่หยุดอีกเหรอ กูเกือบได้ยินสิบชิ้นแล้วเนี่ยถ้าผมตายเริ่มเล่นใหม่มันจะได้เนี่ย ร้องไห้เลยนะ ที่ทุกคนมาอยู่ข้างนอกนะครับ ดูวิดีโอแล้วมีเฉลยให้ดู ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมไม่ใช้ความสามารถตัวเองไม่หายากเกินไม่มืดมากอะ โอเคแล้วไงต่อ ครบแล้วทำไงต่อ ไปหาหัวกะโหลกใช่ปะ น่าจะใช่นะไปหาหัวกะโหลกที่จะแรก ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยมันตามมาครับ เกือบพูดเสียงกูก็ดิเสียงไล่หลังเลย โอ้โห โอ้ลมแรงลมแรง ผีสิงผีสิง เฮ้ย เราไว้ทุกคนดูดิ เฮ้ยเหมือนเอาเอามาประกอบกันนะครับ โอ้ทุกคนมาขอบคุณเราไว้ทุกคน ก็บอกทีนี้ให้ตามมันไปไปนะครับ แล้วมึงเจออะไรคือมึงไล่ฆ่ากูมึงฆ่ากูเพื่ออะไรวะ เอ้า เขาบอกให้บอกให้ตามมันไปนะครับ ลมคนแรง เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวกูเก็บคือชิ้นส่วนหน้ามึง กูลมแรงเกิน ที่ทุกคนเราต้องไปนะครับโอเคขอบคุณมากไอ้กระดูก ที่มึงไล่ฆ่ากูกูกู <laughs> คือมึงไล่ฆ่ากูให้กูเก็บ ชิ้นส่วนเนื้อมาให้หน้ามึงมึงจะเก็บประกอบ แล้วก็ปล่อยกูไปงี้นะ โอเคนะผ่านด่านสามนะครับโอ้เป็นด่านที่ยากเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย อ่ะกูกลับมาห้องแรก เฮ้ยทุกคนโทรศัพท์อยู่ไหนวะ นี่
Я помогу тебе сбежать отсюда. Что? Кто вы?
มีคนโทรมานะ
Это не важно. Важно, кто ты. Убийца-психопат или жертва обстоятельств. Нет, я опасен для общества и должен быть здесь.
ลมแรงลมแรง
А что, если тебя пытаются подставить?
ถ้าลมแรงเกินขอโทษทุกคนด้วยนะฮะผมอยู่บนภูเขา
И все таблетки, которые ты принимаешь, идут тебе только во вред?
นะ
Ты лжешь. Может быть. Скоро мы это выясним.
<laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้า อุ้ย ชิคมันน้ำหมุนคอมาเลย ทุกคนคอมาหันตามนะครับ นี่มีเกี้ยวน้ำนะ โอเค อันนี้เปิดได้แล้วเนาะแต่เราเปิดไม่ได้ เอ้า นี่มีของกินดีนะ พาร์ทที่แล้วมันกินหนอนนะครับ เหมือนจะเป็นเราแล้วน่ะใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน จะบอกนะว่า เฮ้ย เอ้า คุณนึกว่าจะขวานมาฟันกูหา เป็นวิดีโอวนไปวนมานะ ไม่มีอะไร นึกว่าโดนขวานฟันครับ อันนี้ก็กลับมาห้องน้ำเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ มีราง โอ้ มีเอาแก้วมาใส่น้ำนะครับ อืม โอเค โอเค แล้วขอเอาน้ำ มารดต้นไม้นะครับ เล่นกันต่อ คือเราต้องหาตัวทัวร์นะ บางทีอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีเปิดฝักบัวอาบน้ำนะครับ ล้าง เอ้า เออ ทุกคน โอ้เย่แล้ว แล้วไงต่อนี่ คือกูเข้ามาอาบน้ำแล้วมันก็มีมือล็อก แฮน <laughs> ถ้ามึงแห่ขึ้นมานี่กว้างโทรศัพท์ทิ้งกันนะ อยู่ก้อย เอออ๋อ เอาออกมาได้อยู่ดีอ่ะ ทุกคนแล้ววะ สติ๊กเกอร์นะครับ ผมตามเก็บใช่ปะ มาที่โถนะครับ เจอมือนะครับ โอ้ยชิต <laughs> ตาย เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวห่าเดี๋ยวมันจำสแกนละพาร์ทหนึ่งด้วยวะ อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เปิดมาแล้วเหมือนเดิมนะครับ พิซซ่า กินแล้วฮะ เอออันนี้น่ากินกับ part ที่เล็ก part ที่แล้วมันเรากินหนอนนะครับ แล้วเป็นหนอนปีศาจนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็กดดูได้นะครับ อ้าวตัวเด็กแล้วมึง เฮ้ย ใครเคาะเราวะ ทุกคน อืม โอ้มีกระดาษโน้ตตรงนี้นะกูก็ไม่ได้ดู อืม
Стив Джексон, встаньте на красный крест. Стив Джексон, встаньте на красный крест. Стив Джексон, встаньте на красный крест. Стив Джексон, встаньте на красный крест.
คืออะไรวะ เฮ้ยทุกคนคืออะไร
Стив Джексон, встаньте на красный крест.
อ๋อตรงนี้เหรอ
Стив Джексон, встаньте на красный крест.
เอ้าคนเดินไม่ได้เอ้ย
Отлично, я вхожу.
เฮ้ย ทุกคนเดินไม่ได้นะครับ
Добрый вечер, Стив. Как самочувствие?
Хорошо, иду на поправку.
Это замечательно. Мне необходимо поставить вам укол.
Я правда чувствую себя гораздо лучше. Давайте не будем.
Стив, не спорьте с вашим врачом. Прошу вас лечь на кровать и приспустить штаны.
เหมือนว่าใต้เตียงจะมีอะไรสักอย่างนะ โอ้โดนหมอฉีดตูดเหรอ เปิดคอมดูนะครับ เก้าห้าทับร้อยคืออะไรวะ เกม เฮ้ย ทุกคนมันมีมินิเกมในนี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนไอ้หนอนเนี่ยไอ้หนอนนั่นเนี่ยที่เรากินใน part แรกทุกคนหนอนนะ ตัวหาแล้วกัน game over นะ เฮ้ยเอาสุดตรงไหนวะทุกคน โอเคทุกคนผมผมลองเล่นไปแล้วมันก็หากระสุนไม่ได้วะพอเราตายแล้วกดดูโฆษณาใช่ป่ะเราเกิดใหม่ก็กระสุนมาห้านัดนะครับคือมันให้เราฆ่าทั้งหมดสามสิบตัวเว้ยแล้วมันให้กระสุนกูมาเก้านัดไอเวน โอเคทุกคนก็ขอจบ part สองไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำการเล่นให้จบนะครับ
ไม่มีลิขสิทธิ์ครับเอาลงช่องไปเดี๋ยวตู้ม
เคลียร์เรื่องเว้ย ผมลองไปหาวิธีก่อนนะว่ามัน ต้องหากระสุนยังไงนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด
อะไรเพลงอะไรเนี่ย
subscribe นะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับผม
ขับขี่ขับขี่
โอเคนี่ก็ TikTok มาฝากไว้ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายนะครับ
เหมือนไอ้วอลนั่นเลยไอ้ตัวอะไรสกาย
จุ๊กกู